วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดตัวสมาชิกใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหนหลายๆคนคุ้นหน้ากันดี พาส่องโปรไฟล์เลิศไม่ธรรมดาแฟนๆคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮลั่นหลังวงเปิดตัวสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นอ๋อมแอมละไมแสงทอง นักร้องสาวเสียงดีที่มีผลงานโด่งดังฮิตติดตลาดมากมายนั่นเอง ตอนนี้เธอได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดโจยมนินนามวงศาได้โพสต์รูปคู่พร้อมต้อนรับอ๋อมแอมละไมแสงทอง เปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช้ชื่อใหม่ว่าอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงซึ่งจะขึ้นแสดงบนเวทีครั้งแรกในวันที่ 28 กันยายนนี้ แฟนๆต่างตื่นเต้นและรอคอยรับชมผลงานของสมาชิกใหม่รายนี้ โจยมนินได้โพสต์ว่าขอบคุณฟ้าที่ให้เจอขอบคุณเธอที่ให้ใจยินดีต้อนรับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง อย่างเป็นทางการบอกเลยว่าโปรไฟล์ของเธอก็ไม่ธรรมดาเพราะอ๋อมแอมเป็นศิลปินและเจ้าของแบรนด์ผ้าไทยละไมแบรนด์ และในเพจของเธอได้เผยว่าเธอได้รับตำแหน่งประธานฝ่ายอนุรักษ์วัฒนธรรมพัฒนาบทบาทสตรีมหาสารคาม โดยแม้จะเพิ่งมาเริ่มทำงานเพลงในวัยผู้ใหญ่แต่เธอมีผลงานเพลงผู้สาวนุ่งสิ้นบาสโลป สาวนาหารักและสะออนอีสานที่ยอดวิวหลักล้านและเคยโชว์ฝีมือในรายการ I Can See Your Voice Thailand และไม้ทองคำ8